นะฮะ สาธุการแด่พระเจ้าขอบคุณพระองค์ในเช้าวันนี้ที่เราจะศึกษาพระธรรม นะมัธทิวบทที่
เรามาเริ่มกันเลยนะฮะ
22 กับ 23 นะครับ
การแด่พระเจ้าขอบคุณพระองค์ในเช้าวันนี้
เราก็เดี๋ยวเราก็จะ
ที่เราจะศึกษา
ในหัวข้อนะครับ หัวข้อนะคำอุปมาเรื่องการเลี้ยงในวิธี อภิเษกมเหสีนะ มัธทิว 22 พระเยซูตรัสแก่เขาเป็นคำอุปมาอีกว่าแผ่นดินสวรรค์อุปมาเหมือนกษัตริย์องค์หนึ่ง ได้จัดงานเลี้ยงเนื่องในพิธีอภิเษกมเหสีได้ให้ราชโอรสของท่าน แล้วใช้ข้าราชการไปตามผู้ที่รับเชิญในการนี้แต่เขาไม่ ใคร่จะมาท่านจึงใช้ข้าราชการอื่นไปอีก รับสั่งให้บอกผู้รับเชิญนั้นว่าดูเถิดเราได้จัดงานเลี้ยงไว้แล้วทั้งวัวและสัตว์ขุน แล้วของเราก็ฆ่าไว้เสร็จสิ่งสารพัดก็พร้อมแล้วจงมาในงานในพิเศษนี้เถิด แต่พวกเขาก็เพิกเฉย และไปเสียบางคนไปไร่นาของตนบางคนก็ไปทำการค้าขายฝ่ายพวกนอกนั้นก็จับข้าราชการทำการอัปยศต่างๆแล้วก็ฆ่าเสียบ้าง กษัตริย์องค์นั้นจึงทรงพระพิโรธจึงรับสั่งให้ยกกองทัพไปปราบ ปรามฆาตกรเหล่านั้นและให้เผาเมืองเขาเสียแล้วท่านก็รับสั่งแก่ข้าราชการว่างานสมรสก็พร้อมอยู่แล้ว แต่ผู้ถูกเชิญนั้นไม่สมกับงานเหตุฉะนั้นจงออกไปตามทางหลวงพบใครๆก็ให้เชิญมาในงานนี้ พวกข้าราชการจึงออกไปเชิญคนทั้งปวงตามถนน แล้วแต่จะพบให้มาทั้งดีและชั่วจนห้องโถงงานสมรสนั้นเต็มไปด้วยแขกนะ แต่เมื่อกษัตริย์องค์นั้นเสด็จทอดพระเนตร แขก ก็เห็นผู้หนึ่งไม่ได้สวมเสื้อสำหรับงาน จึงรับสั่งถามว่าสหายเอ๋ยเหตุไฉนจึงมาที่นี่โดยไม่สวมเสื้อสำหรับงานแต่งงาน ผู้นั้นก็นิ่งอั้นอยู่และพูดไม่ออกกษัตริย์จึงรับสั่งแก่พวกข้าราชการว่าจงมัดมือมัดเท้าคนนี้เอาไปทิ้งเสียที่มืดภายนอก อันเป็นที่ที่มีการร้องไห้ขบเคี้ยวเคี้ยวฟันเสียแล้วผู้รับเชิญนั้นผู้รับเชิญก็มากแต่ผู้ที่ทรงเลือกก็น้อย พี่น้องเข้าใจบริบทนี้ไหมครับ <laughs> นะ ในบริบทนี้ก็ครับพระเยซูอาจจะตัดถึงเรื่องของว่าอายกอุปมาอุปไมยใช่ไหมฮะ มีพี่น้องครับจะบอกว่าพระธรรมตรงนี้ คือมีผู้เชื่อคริสเตียนน่ะเยอะพูดตรงเลยนะแต่ใครจะเข้าสวรรค์นะมีน้อยครับเอางี้ดีกว่านะไม่ใช่ว่าผู้เชื่อทุกคนจะได้เข้าแผ่นดินสวรรค์นะ อันนี้คือคำที่พระเยซูทรงตรัสไว้ในพระธรรมข้อนี้นะครับเนาะแล้วก็เดี๋ยวค่อยไปขยายความทีหลังแล้วกันนะการเสียส่วยให้แก่จักรพรรดิซีซ่า ขณะนั้นพวกฟาริสีไปปรึกษาการวางแผนว่าจะจับผิดในถ้อยคำของพระองค์ได้อย่างไรจึงให้พวกศิษย์ของตนกับพวกเฮโรดให้ไปทูลพระองค์ว่าอาจารย์เจ้าค่ะ ข้าพเจ้าทั้งหลายทราบอยู่แล้วว่าท่านเป็นคนสัตย์ซื่อได้สั่งสอนทางพระเจ้าจริงๆโดยไม่ได้เอาใจผู้ใดเพราะท่านไม่ได้เห็นแก่หน้าผู้ใดเหตุฉะนั้นขอโปรดให้พวกข้าพระองค์ทราบว่าท่านคิดเห็นอย่างไรการที่จะส่งสวยให้แก่จักรพรรดิซีซ่านั้นควรหรือไม่นะพระเยซูทรงทราบอยู่แล้วว่า พวก เจตนาร้าย ของเขาจึงตรัสว่าโอ้คนหน้าซื่อใจคดมาจับผิดเราทำไมจงเอาเงินที่จะเสียสวยนั้นมาให้เราดูก่อน เขาจึงเอา เดราริอันเหรียญหนึ่งถวายพระองค์พระองค์ตรัสกับเขาว่ารูปและคำจารึกนี่เป็นของใคร เขาทูลว่าของซีซ่าแล้วพระองค์ตรัสกับเขาว่าเหตุฉะนั้นของของซีซ่าก็ถวายซีซ่าและของของพระเจ้าก็จงถวายพระเจ้าคำตรัสตอบของพระองค์นั้นพวกเขานึกไม่ถึงจึงพากันกลับไปเห็นไหมครับ ความที่เป็นแบบล้ำลึกก็คือพระเจ้าเนี่ยพระเยซูทรงเป็นพระเจ้าใช่ไหมพี่น้องครับแล้วพระองค์ทรงรู้ทุกเรื่องว่ามนุษย์อาจจะคิดยังไงใครจะมาลองดีก็รู้หมดนะครับก็บอกว่าของอะไรที่เป็นของซีซ่าก็เอาไปถวายซีซ่าซะของอะไรที่เป็นของพระเจ้าก็จงถวายพระเจ้าเหมือนเช่นเดียวกันครับเราเป็นวิหารของพระเจ้าจงดูแลร่างกายของเราเองนั้นเพื่อถวายเกียรติแด่พระเจ้าพี่น้องครับอะไรที่เป็นของพระเจ้าจงอารักขาให้ดีที่สุดนะครับพี่น้องครับโอเคปัญหาเรื่องการคืนชีพนะฮะในวันนั้นมีพวกสดุสีมาหาพระองค์นะพวกนี้ เป็นผู้สอนว่าการฟื้นที่มาจากการตายไม่มีนะเขาจึงทูลถามพระองค์ว่าอาจารย์เจ้าข้าโมเสสสั่งว่าถ้าผู้ใดตายยังไม่มีบุตรก็ให้น้องชายรับพี่สะใภ้สืบตระกูลของพี่ชายไว้ในพวกเขามีพี่น้องผู้ชาย7 คนพี่หัวปีมีภรรยาแล้วก็ตายเมื่อยังไม่มีบุตรก็ละภรรยาไว้แก่น้องชายฝ่ายคนที่2ที่3ก็เช่นเดียวกันจนถึงคนที่7ในที่สุดหญิงนั้นก็ตายด้วยเพราะเหตุนั้นในวันที่จะฟื้นขึ้นมาจากความตายหญิงนั้นจะเป็นภรรยาของผู้ใดใน7คนนั้นด้วยนางได้เป็นภรรยาของชายทั้ง7คนแล้ว พระเยซูจึงตรัสตอบเขาว่าพวกท่านผิดแล้ว เพราะท่านไม่รู้พระคัมภีร์หรือฤทธิ์เดชของพระเจ้าเมื่อมนุษย์ฟื้นขึ้นมาจากความตายนั้นจะไม่มีการสมรสหรือยกให้เป็นสามีภรรยากันอีกแต่จะเป็นเหมือนทูตในฟ้าสวรรค์แต่เรื่องคนตายกลับฟื้นคืนนั้นท่านทั้งหลายยังไม่ได้อ่านหรือซึ่งพระเจ้าได้ตรัสไว้กับพวกท่านว่าเราเป็นพระเจ้าของอับราฮัมพระเจ้าของอิสอัคและพระเจ้าของยาโคบพระองค์ไม่ได้เป็นพระเจ้าของคนตายแต่ทรงเป็นพระเจ้าของคนเป็นประชาชนทั้งปวงเมื่อได้ยินก็ประหลาดใจด้วยคำสั่งสอนของพระองค์อาเมนพี่น้องครับ ในอดีตนะในของ คนชาติยิวเนี่ย ในกรณีที่ นะการแต่งงานพี่ชายแต่งงานไปแล้วถ้าเกิดว่าภรรยานะหรือสามีเสียเนี่ยภรรยานั้นเนี่ยจะต้องเป็นภรรยาของคนในครอบครัวนี่คือมันเป็นในอดีตอย่างนั้นนะ แต่คำถามที่พวกฟาริสีถามนั้นเนี่ยเมื่อกฎบัญญัติกับพระเยซูทรงทำให้มันสำเร็จเนี่ยมันตรงกันข้ามกันนะให้อ่านให้ถ่องแท้ ในวันที่เราฟื้นขึ้นมาปุ๊บอย่างที่บอกแล้วว่าเราจะไม่เป็นสามีภรรยากันอีกเลยแต่เราจะเป็นเหมือนทูตสวรรค์พี่น้องครับก็ขอพระเจ้าอวยพรนะพระบัญญัติข้อใหม่นะฝ่ายฟาริสีเมื่อได้ยินว่าพระองค์ทรงกระทำให้พวกสะดูสีนิ่งอึ้งอยู่จึงประชุมกันและมีบาเรียนผู้หนึ่ง พวกเขาทดลองถามพระองค์ว่าอาจารย์เจ้าข้าในธรรมบัญญัตินั้นข้อใดสำคัญที่สุด <coughs> พระเยซูทรงตอบว่า จงรักพระองค์ผู้เป็นพระเจ้าของเจ้าด้วยสุดใจสุดจิตของเจ้าและด้วยสุดความคิดของเจ้านั่นแหละเป็นพระบัญญัติข้อใหญ่และข้อต้น ข้อที่สองก็เหมือนกันคือจงรักเพื่อนบ้านเหมือนรักตนเอง ธรรมบัญญัติและคำของผู้เผยพระวจนะทั้งสิ้นก็ขึ้นอยู่กับพระบัญญัติสองข้อนี้ เห็นไหมครับพระเยซูก็ทรงตอบพวกฟาริสีสะดูสีหรือพวกที่ ปราชญ์ทั้งหลายที่มาทดลองพระองค์ก็พระองค์ได้ตอบตามอย่างพระคัมภีร์ตามอย่างพระคัมภีร์เป๊ะเลยนะครับ <coughs> นี่คือสิ่งที่ พระเยซูทรงสอนเรานะปัญหาเรื่องบุตรของดาวิดนะครับ เมื่อฟาริสียังประชุมกันอยู่ที่นั่นพระเยซูทรงถามว่าพวกท่านคิดอย่างไรด้วยเรื่องของพระคริสต์พระองค์ทรงเป็นเชื้อสายของผู้ใดเขาตอบว่าเป็นเชื้อสายของดาวิดพระองค์ตรัสถามเขาว่าถ้าอย่างนั้นเป็นไฉนดาวิดนะ ถ้าอย่างนั้นเป็นไฉนดาวิดโดยเดชพระวิญญาณจึงได้เรียกพระองค์ว่า องค์พระผู้เป็นเจ้าและรับสั่งว่าพระเจ้าตรัสองค์พระผู้เป็นเจ้าของข้าพระองค์ว่าจงนั่งที่ขวามือของเราจนกว่าเราจะปราบศัตรูของท่านให้อยู่ใต้เท้าของท่าน ถ้าดาวิดทรงเรียกท่านว่า องค์พระผู้เป็นเจ้าท่านจะเป็นเพียงเชื้อสายของดาวิดอย่างไรได้ไม่มีผู้ใดไม่มีผู้หนึ่งผู้ใดอาจที่จะตอบพระองค์สักคำเดียว ตั้งแต่วันนั้นมาไม่มีใครซักถามพระองค์อีกเลย <laughs> เพราะพระองค์ทรงเป็นพระเจ้าพระองค์ทรงรู้ทุกเรื่องนะครับพวกฟาริสีคิดว่าพระองค์นั้นมาลบหลู่พระวจนะของพระเจ้าลบหลู่พระเจ้านะครับโอเคพระเยซูทรงกล่าวโทษพวกธรรมาจารย์ฟาริสีบทที่23นะฮะ ครั้งนั้นพระเยซูตรัสกับประชาชนของพวกสาวกของพระองค์ว่าพวกธรรมาจารย์กับพวกฟาริสี นั่งบนที่นั่งของโมเสสเหตุฉะนั้นทุกสิ่งซึ่งเขาสั่งสอนพวกท่านจงถือประพฤติตามเว้นแต่การประพฤติของเขาอย่าได้ทำตามเลยเขาเพราะเขาเป็นแต่ผู้สั่งสอนแต่เขาเองหาทำตามได้ไม่ ด้วยเขาเอาห่อของหนักวางบนบ่ามนุษย์ส่วนเขาเองแม้แต่นิ้วเดียวก็ไม่จับต้องเลยการกระทำของเขาเป็นการอวดเท่านั้นเขาใช้หลักพระธรรมอย่างใหญ่สวมเสื้อที่มีพู่ห้อยอันยาวเขาชอบที่อันมีเกียรติในงานเลี้ยงและในธรรมศาลา กลับชอบรับการคำนับที่กลางตลาดและชอบให้พวกเขาเรียกว่าท่านอาจารย์ท่านทั้งหลายอย่าให้ใครเรียกท่านว่าท่านอาจารย์ด้วยว่ามีพระอาจารย์แต่ผู้เดียวและท่านทั้งหลายเป็นพี่น้องกันทั้งหมดและอย่าเรียกผู้ใดในโลกว่าเป็นบิดาเพราะท่านมีพระบิดาแต่ผู้เดียวคือผู้ที่สถิตในสวรรค์อย่าให้ผู้ใดเรียกท่านว่าพระครูด้วยว่าพระครูของท่านมีแต่ผู้เดียวคือพระคริสต์นะ พระใดที่เป็นนายใหญ่ในพวกท่านผู้นั้นย่อมต้องรับใช้ท่านทั้งหลายผู้ใดยกตัวขึ้นผู้นั้นก็ต้องถูกเหยียดลงผู้ใดถ่อมตัวลงผู้นั้นจะรับการยกขึ้น พี่น้องเข้าใจบริบทนี้นะฮะ <laughs> นะครับนะวันนี้นะ ใครที่เรียกสรรพนามตัวเองว่าพระบิดา นะอันนั้นของปลอมนะครับของปลอมนะพระบิดามีองค์ผู้เดียวก็คือพระบิดาผู้ทรงสถิตอยู่บนสวรรค์นะพระครูก็มีพระครูองค์เดียวนะครับก็คือพระคริสต์เท่านั้นนะครับอาจารย์ก็มีพระอาจารย์องค์เดียวก็คือพระเยซูคริสต์นะครับนะที่เราเรียกกันนั้นเราเป็นพี่น้องกันนะพี่น้องนะเราก็เรียกนะอาจารย์อะไรอย่างเงี้ยก็เป็นพี่น้องกันนะครับเราก็อย่าให้เรียกอาจารย์กันนักเลยนะครับเพราะว่าสิ่งสำคัญที่สุดนั้นเราจะเป็นมลทินนั่นเองนะครับ วิบัติแก่เจ้านะพวกธรรมจารย์และพวกฟาริสีคนหน้าซื่อใจคด เพราะพวกท่านปิดประตูแผ่นดินสวรรค์ไว้จากมนุษย์พวกท่านเองก็ไม่เข้าไปและเมื่อคนอื่นจะเข้าไปพวกท่านก็ขัดขวางไว้นะวิบัติแก่เจ้าพวกธรรมจารย์และพวกฟาริสีไอ้คนหน้าซื่อใจคดด้วยพวกเจ้าเที่ยวไปตามทะเลและทางบกทั่วไปเพื่อจะได้แม้แต่คนเดียวเข้าจารีตเมื่อได้แล้วก็ทำให้เขาถึงนรกยิ่งกว่าเจ้าเองถึง2 เท่าวิบัติแก่เจ้าคนนำคนตาบอดเจ้าสอนว่าผู้ใดจะสาบานอ้างพระวิหารคำสาบานนั้นไม่ผูกมัดแต่ผู้ใดจะสาบานอ้างทองคำของพระวิหารผู้นั้นจะต้องกระทำตามคำสาบานโอ้ไอคนโฉดเขาตาบอดสิ่งใดจะสำคัญกว่าทองคำหรือพระวิหารซึ่งกระทำให้ทองคำนั้นศักดิ์สิทธิ์และว่าผู้ใดจะสาบานอ้างแท่นบูชาคำสาบานนั้นไม่ผูกมัดแต่ผู้ใดสาบานอ้างด้วยตั้งถวายบนแท่นบูชานั้นผู้นั้นต้องกระทำตามคำสาบาน ช่างตาบอดการเสียจริงหนอสิ่งใดจะสำคัญกว่าตั้งเครื่องถวายหรือแท่นบูชาที่กระทำให้เครื่อง ตั้งถวายนั้นศักดิ์สิทธิ์เหตุฉะนี้ผู้ใดสาบานอ้างแท่นบูชาก็สาบานอ้างแท่นบูชาและสิ่งสารพัดซึ่งอยู่บนแท่นบูชานั้นด้วยผู้ใดสาบานอ้างพระวิหารก็สาบานอ้างพระวิหารและอ้างพระองค์ผู้ทรงสถิตในพระวิหารนั้นด้วยผู้ใดจะสาบานอ้างสวรรค์ก็สาบานอ้างพระที่นั่งของพระเจ้าและอ้าง พระองค์ผู้ประทับบนพระที่นั่งนั้นด้วยวิบัติแก่เจ้าพวกธรรมจารย์และพวกฟาริสีไอ้คนหน้าซื่อใจคดด้วยความ ด้วยพวกเจ้าถวายสาง ของสาระเนลูกผักชี ของสาระเนลูกผักชีและยี่หร่า ส่วนข้อสำคัญแห่งธรรมบัญญัติคือความยุติธรรมความเมตตาความเชื่อนั้นได้ละเลยเสียการถวายทสางของพวกเจ้าก็ควร ปฏิบัติแต่ไม่ควรละเลยข้อสำคัญข้อนั้นโอ้คนนำทางคนตาบอด เจ้า กรอกลูกน้ำ ออก แต่ตัวกลืนอูฐเข้าไป เอเมน วิบัติแก่เจ้าพวกธรรมจารย์และพวกฟาริสีคนหน้าซื่อใจคดด้วยเจ้าขัดชำระถ้วยชามแต่ภายนอกส่วนภายในถ้วยชามนั้นเต็มไปด้วยโจรกรรมและการมัวเมากิเลสโอ้พวกฟาริสีตาบอดจงชำระถ้วยชามภายในเสียก่อนเพื่อข้างนอกจะได้สะอาดด้วยวิบัติแก่เจ้าพวกธรรมจารย์และพวกฟาริสีไอ้คนหน้าซื่อใจคดเพราะว่าเจ้าเป็นเหมือนอุโมงค์ฝังศพซึ่งฉาบด้วยปูนขาวข้างนอกดูงดงามแต่ข้างในเต็มไปด้วยกระดูกคนตายและสารพัดโสโครกเจ้าทั้งหลายก็เป็นอย่างนี้แหละภายนอก แลดูเหมือนว่าเป็นคนชอบธรรมแต่ภายในเต็มไปด้วยความเทียมเท็จและอธรรมวิบัติแก่เจ้าพวกธรรมจารย์และพวกฟาริสีคนหน้าซื่อใจคดนะด้วยพวกเจ้าก่อสร้างอุโมงค์ฝังศพของผู้เผยพระวจนะและตกแต่งอุโมงค์ฝังศพของผู้ชอบธรรมให้งดงามแล้วกล่าวว่าถ้าเราได้อยู่ในสมัยบรรพบุรุษของเรานั้นก็จะได้มีส่วนกับเขาในการทำโลหิตของผู้เผยพระวจนะให้ตกก็หาไม่ได้อย่างนั้น เจ้าทั้งหลายก็เป็นพยานปรับปรำตนเองว่าเจ้าเป็นบุตรของผู้ใด ได้ฆ่าผู้เผยพระวจนะเหล่านั้นแล้วเจ้าทั้งหลายจงกระทำตามที่บรรพบุรุษได้กระทำนั้นให้ครบถ้วนเถิดโอ้พวกงูพันงูร้ายเจ้าจะพ้นโทษนรกอย่างไรได้เหตุฉะนั้นท่านนี่แหละเราใช้ผู้เผยพระวจนะนักปราชญ์และธรรมจารย์ต่างๆไปหาพวกเจ้าเจ้าก็ฆ่าเสียบ้างตึงเสียที่กางเขนบ้างเฆี่ยนตีในธรรมศาลาของเจ้าบ้างข่มเหงไล่ออกจากเมืองนี้ไปเมืองโน้นบ้างดังนั้นบรรดาโลหิตอันชอบธรรมซึ่งตกที่แผ่นดินโลกตั้งแต่โลหิตของอาเบล ผู้ชอบธรรมจนถึงโลหิตของเสคาริยา บุตรบารัตยาที่พวกเจ้าได้ฆ่าเสียในระหว่างพระวิหารกับแท่นบูชานั้นคงตกบนพวกเจ้าทั้งหลายเราบอกความจริงแก่ท่านทั้งหลายว่าบรรดาผลกรรมชั่วเหล่านี้จะตกกับคนในสมัยนี้อาเมน พระเยซูโอ้อันนี้แรงมากเลยครับพี่น้อง อันนี้แรงมากเลยครับก็ขอให้เราได้ใคร่ครวญนะครับพี่น้องครับนี่คือพระวจนะของพระเจ้าว่าเราจะเป็นเหมือนเชื้อกับฟาริสีสดุสีนะครับอาเมนพระเยซูทรงคร่ำครวญถึงกรุงเยรูซาเล็มนะครับ โอ้เยรูซาเล็มเยรูซาเล็มเอ๋ยที่ได้ฆ่าบรรดาผู้เผยพระวจนะและเอาหินขว้างผู้รับใช้มาหาเจ้าถึงตายเราใคร่จะรวบรวมลูกของเจ้าไว้เนืองๆเหมือนแม่ไก่กกลูกอยู่ใต้ปีกของมันแต่เจ้าไม่ยอมเลยหนอดูเถิดนิเวศของเจ้าจะถูกทอดทิ้งและเรื่องเลือดล้างด้วยเราว่าแก่เจ้าทั้งหลายว่าตั้งแต่นี้ไปเจ้าจะไม่เห็นเราอีก กว่าเจ้าจะออกปากกล่าวว่าขอให้ท่านผู้เสด็จมาในพระนามขององค์พระผู้เป็นเจ้าทรงพระเจริญ อาเมน เราก็บทใน22 23ครับพี่น้องครับขอบคุณพระเจ้าในสำหรับเช้าวันนี้นะฮะพี่น้องครับก็เป็น มัธทิว บทที่22 23นะฮะและ23เนี่ยเป็นบทเต็มๆเลยที่พระเยซูกล่าวโทษพวกธรรมจารย์ฟาริสีพี่น้องฮะ อันนี้คือเป็นตัวอย่างในอดีตที่ผ่านมา 2,000 ปีก่อน เราได้ใคร่ครวญนะครับขอให้เราได้ใคร่ครวญนะว่าสิ่งใดที่เราเองนั้นจะถวายเกียรติพระเจ้านั้นเราจงทำด้วยความถ่อมใจเราต้องกลับใจใหม่พี่น้องครับเราอย่านำเชื้อฟาริสีเข้ามาในชีวิตของเรา พี่น้องฮะจงใคร่ครวญอะไรก็ว่าจริงก็ว่าจริงอะไรที่ใช่ก็ว่าใช่ วันนี้เราก็ขอบคุณพระเจ้าสำหรับที่เราได้พบกันนะครับขอพระเจ้าทรงอวยพรพี่น้องข้าพระองค์ที่ได้ติดตามคลิปนี้พระบิดาเจ้าขอพระองค์ทรงอวยพรพระบิดาเจ้ากษัตริย์ของข้าพระองค์ในรัชกาลที่10และพระบรมวงศานุวงศ์ทุกพระองค์พระบิดาเจ้าขอให้พระองค์นั้นมีพระบารมีที่สมบูรณ์เป็นมิ่งขวัญของปวงชนชาวไทยทั้งประเทศพระบิดาเจ้าขอทรงอวยพรข้าราชการนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีนะทุกกระทรวงทบวงกรมขอให้นายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีที่เข้ามารับหน้าที่ในการบริหารประเทศนั้นขอนำพาประเทศของประเทศไทยนั้นสูงขึ้นทางเดียวพระบิดาเจ้าทำให้ประเทศไทยนั้นอยู่ดีกินดีนะพระบิดาเจ้าหรือจะเป็นการหล่อล้อมเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันพระบิดาเจ้าขอพระบิดาเจ้าทรงอวยพระพร ข้าราชการทุกหมู่เรานะตั้งแต่ผู้ว่าราชการจนถึงราชการทุกคนพระบิดาเจ้าที่เข้ามาทำงานรับใช้พระบิดาเจ้าประชาชนดูแลภาษีดูแลงบประมาณแผ่นดินขอให้เขาได้มีเกียรติและศักดิ์ศรีในการเข้ามาทำงานพระบิดาเจ้าพระบิดาเจ้าข้าขอทรงโปรดดูแลพี่น้องทหารของข้าพระองค์ทั้ง4เหล่าทัพทหารเรือทหารบกทหารอากาศและการตำรวจพระบิดาเจ้าขอทรงปกป้องพวกเขาเหล่านี้ที่ทำงานในการเสี่ยงไม่ว่าการจับโจรผู้ร้ายในการปกป้องอารย ดินแดนของประเทศไทยขอทุกคนนั้นปลอดภัยไม่ว่าท่านจะอยู่ที่ใดขอพระเจ้าทรงปกป้องทหารของข้าพระองค์ด้วยทหารของพระเจ้าด้วยพระบิดาเจ้าขอพระองค์ทรงอวยพรพระบิดาเจ้ามิชชันนารีศิษยาภิบาลผู้รับใช้ของพระเจ้าที่ออกเผยแพร่ข่าวประเสริฐที่จะนำพาผู้คนนั้นมาได้พบกับพระเจ้าพบกับความรอดพบกับความรักขอทรงปกป้อง มิชชันนารีและพี่น้องศิษยาภิบาลทุกคริสตจักรด้วยพระบิดาเจ้าข้าขอทรงปกป้องพี่น้องคนไทยทุกคนพระบิดาเจ้าไม่ว่าเขาจะอยู่ในที่แห่งใดในโลกใบนี้จะทำอาชีพอะไรพระบิดาเจ้าขอให้ทุกคนในคนไทยนั้นเป็นสยามเมืองยิ้มขอทุกคนนั้นมีความรักซึ่งกันและกันปกป้อง ซึ่งกันและกันเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันรักกันสามัคคีกันพระบิดาเจ้าขอพระองค์ทรงปกป้องพี่น้องคนไทยด้วยพระบิดาเจ้าก็ทรงปกป้องอารยประเทศอย่าให้มีสงครามใดๆเกิดขึ้นในโลกใบนี้เลยพระบิดาเจ้าขอหนุนจิตชูใจให้ทุกคนที่ยังตกภาระตกในการ ลำบากยากเข็ญอยู่ขอให้เขาได้มีกินมีใช้ทุกอย่างพระบิดาเจ้าบัดนี้ข้าพระองค์เชื่อและวางใจในพระหัตถ์อันทรงฤทธิ์ของพระองค์บัดนี้ข้าพระองค์เป็นเสียงอันน้อยนิดพระบิดาเจ้าเป็นทาสทาสีของพระองค์ขอคำอธิษฐานของข้าพระองค์นั้นจนถึงพระกรรณของพระเจ้าผู้ทรงสร้างฟ้าสวรรค์และแผ่นดินโลกพระบิดาเจ้าขอพระนามของพระองค์เป็นที่เคารพสักการะขอแผ่นดินของพระองค์มาตั้งอยู่ขอเป็นไปตามน้ำพระทัยของพระองค์ในสวรรค์เป็นอย่างไรขอให้เป็นอย่างนั้นบนแผ่นดินโลกขอทรงโปรดประทานอาหารประจำวันแก่ข้าพระองค์ทั้งหลายในการวันนี้และขอทรงยกบาปผิดของข้าพระองค์เหมือนข้าพระองค์ยกโทษผู้กระทำผิดต่อข้าพระองค์นั้นและนำข้าพระองค์ทั้งหลายเข้าสู่การทดลองแต่ขอให้พ้นถึงสิ่งชั่วร้ายทั้งปวงเหตุว่าราชอำนาจและฤทธิเดชและพระสิริทรงเป็นของพระองค์สืบๆไปเป็นนิจอธิษฐานในพระนามองค์พระเยซูคริสต์เจ้าแห่งชาวนาซาเรตอาเมนสวัสดีครับพี่น้องครับ